สวัสดีครับ วันนี้มิกกี้ครับ RPM Car Wash และ Mega Shield ครับผม มาขอนำเสนอ เคลือบแก้วหมวกกันน็อกครับ มีคนหลายคนครับลูกค้าหลายท่านครับ ถามว่าเคลือบแก้วหมวกกันน็อกด้านได้ไหมนะฮะอันนี้ฮะก็จะอย่างที่เห็นนะครับ จะมีความฉ่ำเงาขึ้นครับ ก็ต้องพิสูจน์ด้วยตัวท่านลูกค้าเองนะฮะอันนี้ผมก็ได้ระดับหนึ่งนะฮะ ก็อยากให้ลูกค้ามาได้ลองนะฮะถามว่าเคลือบแก้วหมวกดียังไงฮะ มาทำความสะอาดง่ายครับ ก็อย่างที่หลายท่านมานะฮะผมทำไปหลาย น่าจะเป็น100ใบแล้วล่ะครับ ก็ไม่รู้กี่ใบ แต่ก็ขอขอบคุณมากครับ ที่ให้ความไว้วางใจครับ RPM Car Wash ครับมิกกี้ครับ มาเป็นคุณเคลือบหมวกกันน็อกใบละหลายๆตังค์อย่างนี้ เป็นบุญมือผมมากๆเลย ขอบคุณมากครับผม ก็ผลิตภัณฑ์ Mega Shield ครับผมมีทั้งตั้งแต่ตัวที่เริ่มต้นได้เองนะฮะจนถึงตัวที่สามารถ ต้องไปทำที่ร้านเท่านั้นนะครับ วันนี้ครับ มิกกี้ RPM Car Wash และ Mega Shield ขอนำเสนอความสวยงาม ของหมวกกันน็อกที่เคลือบแก้วแล้วแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ